ค่คนอยู่ในความลับเปิดโตบ่บได้เปิดโตบ่บได้ชื่อจะได้ผู้สาวซื่อมวยบาดยังทางหน้าคำเมืองสุขุมาแแ็งจำปาศักดิ์โอ้โหสาวแข็งจำปาศักดิ์มีแต่คนงามๆได้สำหรับเทศกาลที่ผ่านมาบอกว่าจะเป็นเขาดาววันวาเดนทายเจ้าหูซึกแนวใดธรรมดาธรรมดาเอาสมมติว่าคนมีครูขอบโคถูกครูหูยังเหรอนจ้าหูซึกอีซาบอกอยากได้ดอกไม้คือเขาบอกบอกโินกับเทศกาลเนาะ โบอ,อินกับเทศกาลใดๆเพิ่นว่าต่อไปเทศกาลปีใหม่นี่โบอ,อินบบอนี่บ,บ่กกบ่แน่กะโบ่แน่ <c oughs> อยากฝากเฟซไว้สําหรับคนที่มาเบิ่งในคลิปนี้ดดบ่ฝากกาซาเล่าใตจโซเดมีแฟนสถานาลับสถานาลับ <c oughs> เฮามันก็แค่คนอยู่ในใความลับเปิดตโตบ่ได้เปิดตโตบ่ได้ คมคมฝากไปก็ได้คมหากบนเป็นเหลืองบังเอิญเนาะแต่ถ้าหูซึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินก็นต้องเดินจากไปเกินก็นต้องเดินจากไปโอ้โจังสิงบอกอเนี <c oughs> ีวิตบนเนอนอนแต่ถามีมอนขอยนอนแน่ <c oughs>